ฝอ อายอฝายฝายไม่เอกฝ่าย กระต่าย ถีดีใจ ถอ
ถือดี
ใน ฝอ อีฝีฝี ผีฝี ทอ เอาเท้าเท้าไม่โทเท้า
เท้า ฝีเท้า
ฝีเท้า อืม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  ขอออง งอ คอย
ขอองอ
ขอ ตออก
ของของ
ของตออกกระตก
ตอโอ
งอตก
ตออุนอ
ต้น
ตน
วอ อาวาวาวาไม่เอกว่า คนว่า วออีงอวิงวิงแม่เอกวิ่ง ไวดอไอได้ได้ไม่โทรได้ นี่ หรือว่าเอายาวแค่ไหน ยาวแค่นั้น
ร่วงใส่หัวเจ็บแป๊บนึง
รอ
เก็บสายก่อน
อก วอรบ
รอ
อก
รอ
จะเอกดอเจ็ดรอเอก
วอ
เร็บ
รอยวอเร็ว
เร็ว
หึ
วอ
กอ
วอ อา ไม่เอกว่า
กวอาเอก
กว่า
กว่า
เต่า ก็ ชอ รอชก
ชอ
ใจ
ชอ ชออะไร
ชออะ ชะรอ อา ไม่เอกรอชะรอ
ชะ
ละ
เอามือขึ้นมา ชะอะไร
รออาเอกราใจ อ๋อยออูดออยู่
หยุด
หยุด
หอยออูดอหยุด
หยุด วอนาออนอนอย
นอนอ
น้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 อย
นออนอ
น้อย
นอนอนอน
น้อย น้อยไม่ใช่นอนน้อย
นอน
สอ เอาเสาเสา สอ เอยอ สี สอเอือ ยอสวยสวย
หมดแล้วสระลากมาให้ทุกตัวนะอ่ะ
สอ เอียยอเสีย
หยุดนอน
เสีย
เสีย
เสีย มอ ไอไม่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 เอกไม่
อ ไม่อะไร
เอา
ไม่อะไร
น้ำลายอ่ะ
ไม่
ไม่ออก ออกก็ออก วออีงอวิ่งวิ่งไม่โทวิ่ง
วิ่งไหม
เอกวิ่ง
ผมทำอะไรในโต๊ะน่ะ
เริ่มทำอะไร